ไบรท์วาเลนไทน์ปีหน้าจะมีครบทั้งที่รักที่อยู่ควงคู่โตสร้างเรือนหอ เพิ่งควงคู่เผยภาพขณะทำพิธีลงเสาเอกสร้างบ้านไบรท์และโตโดยหนุ่มโตได้โพสต์ภาพรัวๆกับแฟนสาวพร้อมแคปชั่นว่า Home เริ่มต้นสร้างบ้านขณะสาวไบรท์ก็โพสต์คลิปพิธีลงเสาสร้างบ้านพร้อมแคปชั่นว่าอยู่เย็นเป็นสุขท่ามกลางคนบันเทิงเข้ามาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากขณะที่วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาสาวไบรท์ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับหวานใจหนุ่มโตพร้อมลงแคปชั่นด้วยว่าที่ดินกับที่รักมีแล้วเหลือแค่ที่อยู่วาเลนไทน์ปีหน้าจะมีครบทุกที่ค่ะโดยมีคอมเมนต์เข้ามาแซวจำนวนมากโดยเฉพาะเรื่องมีตัวน้อยเพิ่มอาทิพร้อมโตน้อยกับไบรท์น้อยๆด้วยไหมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าต้องเพิ่มตัวเล็กอีกนะคะพี่ไบรท์ปีหน้าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสุขใจตามเลยค่ะน้องไบรท์คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเหมาะสมกันมากขอให้มีแต่ความสุขสมหวังตลอดไปเลยนะครับเป็นต้นขณะที่หนุ่มโตโพสต์ภาพเดียวกันพร้อมแคปชั่นว่าฉากหลังปีนี้เป็นท้องฟ้าแต่ปีหน้าจะเป็นบ้านเรานะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ